สวัสดีครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้ก็จะนำมีดหลวงพ่อกวย เป็นศิลปะช่างบ้านนางลือนะครับ กับมีดหมอหลวงพ่อเดิม ซึ่งเป็นศิลปะช่างชาวบ้านยุคต้นๆนะครับ มาให้ชมกัน เดี๋ยวขอเริ่ม จากเล่มของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพก่อนนะครับ เล่มนี้เป็นด้ามไม้ฝักไม้ ความยาวอยู่ที่แปดนิ้ว เฉพาะใบเขาอยู่ที่สี่นิ้วครึ่ง อันนี้จะเป็นศิลปะช่างยุคต้นนะครับ ศิลปะ โบราณอายุก็เป็นหลักร้อยปีได้นะครับ เล่มนี้สวย ใบเขาเรียวยาวคล้ายๆกับทรงปลดเลยนะครับ มีร่องรอยการแตกของไม้จากความเก่าชัดเจนมาก กั่นเขาเป็น ทองเหลืองหรือทองฝาบาทนะครับ รัดไว้ได้สวยงาม ส่วนฝักเนี่ยอันนี้ไปรัดหวายใหม่ เพราะว่าของเดิมเขาชำรุดนะครับ แต่รัดใหม่นี่ก็รัดมาเป็น สิบปีจะยี่สิบปีแล้วนะครับ ส่งไปรัดกับช่างแถวพยุหคีรีนะครับ เราต้องถนอมฝักไม้ไว้นะครับ ถ้าเราไม่ไปรัดนะมันจะเสียหายหมดเลย และต้องทำฝักใหม่ทั้งหมดนั่นเอง เรามาดูเรื่องใบมีดนะครับ ใบมีดของเขานี่ ความยาวสี่นิ้วครึ่งนะ เสมาใบโพ เสมาใบโพแบบนี้เป็นเสมาใบโพสไตล์ช่างชาวบ้านนะครับ เป็นยุคต้นๆ ก็จะมีทั้งสองฝั่งเลย มีดยุคต้นๆจะไม่ค่อยมี ลวดลายหรือการสลัก คาถาเยอะนะครับ ส่วนใหญ่มักจะเรียบๆ บางเล่มอาจจะไม่มีลวดลาย เลยด้วยซ้ำไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลายโบราณ จริงๆลายอย่างนี้นี่มีในหนังสือด้วยนะครับ แต่ผมไม่ได้เอามาให้ดูนะ เนี่ยเป็นลักษณะลายโบราณช่างยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพนะครับ เก่าสวย ข้างเขาก็แน่นดี แน่นสวยงามนะครับ มีดก็ขนาดกระทัดรัดพกพาสะดวกดีด้วย ลักษณะใบมีดเรียวยาวนะครับ คล้ายๆกับ ทรงขนนกอ่ะ คล้ายๆกับขนนกเลยนะ ถ้าดูเผินๆ แต่จริงๆก็คือเป็นมีดที่ออก ทรงเรียวๆ คล้ายๆปลดนะครับ เป็นมีดอีกเล่มหนึ่งที่สวยแล้วก็ดูง่ายมากของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ ก็นำมาให้ทุกท่านได้รับชมกัน เก่าสวยมาก ด้ามไม้ฝักไม้นะครับ น้ำหนักเบาพกพาสะดวก พุทธคุณครอบจักรวาลนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่าอีกเล่มหนึ่งครับเล่มนี้เป็นมีด หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะครับ <coughs> เล่มนี้เป็นศิลปะช่าง บ้านนางลือ เป็นกลุ่มชาวบ้านที่มีฝีมือนะครับ แล้วก็มีการทำมีดให้กับหลวงพ่อกวย วัดโฆสิตาราม ในช่วง หกสิบปีนะครับหกสิบปีที่แล้วนะครับมีดเล่มนี้อายุประมาณหกสิบปีบวกลบนะครับ จะไม่เก่าเท่า หลวงพ่อเดิมแต่ว่าก็มีความเก่าในระดับ หนึ่งนะครับซึ่งก็จะไม่ได้ใหม่เอี่ยมนะ มีหลวงพ่อกวยศิลปะช่างบ้านนางลือเนี่ยสวยแล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ดีนะครับนั่นก็คือ อ่ารอยฟันปลาหรือรอยที่ สลักไว้คล้ายๆกับเขี้ยวนะครับทุกคนดูเลยว่าเขาจะมีความเก่าอยู่ในตัวนะครับ จะมี อ่าสีดำๆที่อยู่ในร่องของ ร่องของฟันปลานะครับมันหมายถึง การผ่านเวลามาอย่างยาวนานนะครับ ร่องลึกร่องแห้งนะครับจะไม่ใหม่เลยนะครับ อันนี้เป็นวิธีจำแนกมีดหลวงพ่อกวย ศิลปะช่างนางลือเนี่ย เบื้องต้นแบบง่ายๆนะครับ แล้วก็อลูมิเนียมขาปิ่นโตที่รัดไว้เนี่ยก็จะต้องมีความเก่า จะต้องไม่ใหม่นะครับที่รัดไว้เห็นสีออกเงินเงินนี่คืออลูมิเนียมขาปิ่นโตนะครับไม่ใช่แผ่นเงินนะครับ เป็นแร่อลูมิเนียมนะครับเป็นแร่โบราณนะ เป็นวัสดุโบราณที่คนโบราณเนี่ย นำนิยมนำมาใช้นะครับรวมถึงพวกมีดหมอต่างๆไม่ว่าจะเป็น หลวงพ่อเดิมหลวงพ่อกวยหลวงพ่อลุ่งก็ จะเห็นอลูมิเนียมขาปิ่นโตเนี่ยใช้ในการทำมีดค่อนข้างเยอะเพราะว่ามี ความสวยงามนะครับแล้วก็ผ่านกาลเวลาไปยาวนานเนี่ยเขาก็ยังคงทนสภาพได้ดีนะครับ ยังดูสวยงามแล้วก็ ไม่เปราะไม่หักแตกง่ายนั่นเองนะครับ ดูความเก่านะครับอันนี้ให้ดูตรงร่องเขาแบบชัดๆเลย ร่องจะลึกจะแห้ง จะมี รอยสีดำๆนะครับคือจะไม่ใหม่นะครับ ก็ซึ่งเกิดจากการใช้งานแล้วก็การเก็บรักษานั่นเอง โดนฝนอ่าโดนโดนฝุ่นโดนอากาศอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยจะทำให้ เกิดความเก่าซึ่งเป็นธรรมชาติแบบนี้นะครับ เล่มนี้ ความยาวอยู่ที่เก้านิ้วครึ่งเฉพาะใบเขาห้านิ้วครึ่งนะครับ เป็นด้ามไม้ฝักไม้ สวยงามมากเหมือนกันเลย มีหลวงพ่อกวยหายากมากนะครับนานๆจะได้มาสักทีหนึ่ง ใบมีดเขาก็จะเป็น <coughs> เหล็กขาวนะครับ เหล็กขาวสวยงาม ความยาว ห้า นิ้วครึ่ง แล้วก็มีการสลัก คาถานะครับ เป็นคาถามงกุฎพระพุทธเจ้าเนี่ยไว้ที่ใบมีด ด้วย ลายลึกชัดงดงามมาก ข้างหน้านะครับก็จะเป็น ลายหน้าเกี้ยวนะครับ ลึกสวยงามเห็นไหมครับว่าจะต้อง มีร่องรอยของความเก่านะครับ จะต้องไม่ใหม่ มีดจะต้องแห้งนะครับ นี่แหละครับคือมีดที่ สวยงามทันยุคหลวงพ่อกวยนะครับ ดูข้างก็แห้งสนิทดี สวยงามมากเลยนะครับ นานๆได้มาสักที ของสวยๆงามๆนะครับ ยังไงก็ฝาก พิจารณาด้วยนะครับ มีด หลวงพ่อกวยศิลปะช่างบ้านนางลือ เก่าแก่สวยงามนะครับ ใบเหล็กขาวหน้าเกี้ยว เป็นมีดที่งดงามมากๆ ใครชื่นชอบสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามมาได้เลย ใครที่เป็นสายลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อกวยเนี่ย อย่าพลาดนะครับ อืม ประมาณนี้นะครับ ก็นำมาให้ชมกันสองเล่ม หวังว่าจะชื่นชอบกันนะครับ ยังไงก็ติดต่อมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ สวัสดีครับ